เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับ One Piece Bunty Rush นะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้นะ เนื่องจาก รู้สึกว่าตัวผมเองยังไม่เหมาะกับเกมนี้สักเท่าไหร่เลย คือยังไม่ค่อยจะรู้อะไรมากมายด้วยฮะ แล้วก็ จากเท่าที่ลองเล่นรู้สึก เจอ mod เยอะมากเลยฮะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเล่นเลย แต่ผมก็จะมาเปิด กาชายามาโตะนะ แล้วใครที่เห็นว่า ID ผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคก็ขอเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ให้ ยกให้เลย ที่ผมเงียบเมื่อกี้ผมไม่ได้คิดนะ พอดีลูกเดินผ่านมาฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู กาชากันว่าเขามีอะไรดี สำหรับยามาโตะ ปึ๊บ ก็เป็นร่างที่ เหมือนกับแปลงร่างแล้วก็คือร่างของผลปีศาจของเขานั่นแหละ แล้วเดี๋ยว ก็ง่ายๆครับ ผมไม่ค่อยจะรู้อะไรเกี่ยวกับรายละเอียดหรือว่าการเล่นอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ แล้วพอเล่นมากๆก็เจอแบบเจอมอดเจออะไรพวกนี้ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยอยากเล่นเลย คุณสมบัติตัวละครครับทำให้ <coughs> สถานะแช่แข็งไร้ผลครับ และทำให้สถานะ น้ำแข็ง ไร้ผลอ๋อสองสถานะเลย ได้รับชีวิตป้องกัน หรือว่าค่าความคงทน 30% ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อออกโจมตี เมื่อโดนศัตรูโจมตีครับจะหลบหลีก ผลที่ตามมาโดยไม่ได้รับความเสียหาย นอกจากนั้นจะมอบผล เสียการทรงตัวให้ศัตรูที่โจมตีด้วยฮะ เมื่อมอบสถานะน้ำแข็งฮะให้ศัตรูที่ติดอยู่ในสถานะน้ำแข็งนะจะรุนแรงขึ้นด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่ง ดีมากเลย แต่ว่า เราก็ต้องไป โจมตีใส่ตัวที่มันติดน้ำแข็งกันเนาะ คุณสมบัติที่1ครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และย่นเวลา คุณดาวของสกิล 2 5% เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะน้ำแข็ง เมื่อมอบผลเสียการทรงตัวให้กับศัตรูฮะด้วยผลจากการชิวป้องกันของเรา จะทำให้ อยู่ในสถานะน้ำแข็งกัด ตอนที่สร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติทั้ง3ครั้งเนี่ย จะทำให้อยู่ในสถานะน้ำแข็งกัดนะฮะ ผมว่ามันก็เป็นตัวที่ดีนะเนี่ยดีมากด้วยเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อน สายหมัด จะมา อธิบายอะไรตอนนี้ ฟื้นฟูค่าความคงทนครับของชิลป้องกัน 50% หากชิลป้องกันถูกทำลายไปแล้วจะฟื้นสภาพและย่นเวลา cooldown ของ skill 1 30% เมื่อใช้ skill 2 สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และย่นเวลา cooldown skill 2 เร็วขึ้น 50% เมื่อทีมตัวเองครอบครองสมบัติได้น้อยกว่า โอ้โหได้ทั้งได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบนะเสียเปรียบก็ดีได้เปรียบก็ดีฮะยามาโตะสัก 3-4 ตัวในทีมนี้แจ๋วเลยนะ เมื่อพลังชีวิตสูงสุด ของตัวเองลดลง และพลังป้องกันเพิ่มขึ้น จะมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะฮะ 70% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีไม่แสดงผลซ้ำฮะแสดงครั้งเดียว บูตคุณสมบัติ ตอนที่ได้รับความเสียหาย <coughs> รวมถึงได้รับความเสียหายจากสถานะผิดปกติของศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิต 4% ตัวใหม่ๆก็เงี้ยแต่เดี๋ยวมันก็ต้องมีตัวที่ว่ามา เอ้าผมเพิ่งรู้ ยามาโตะนี่มันไม่ใช่ตัวธรรมดานี่หว่า สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ในขอบเขตที่กำหนด อีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะน้ำแข็งกัดให้ศัตรู ได้รับความเสียหายจากสถานะน้ำแข็งกัดจะเพิ่มความรุนแรงของคุณสมบัติพิเศษ หลังจาก skill ทำงานได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกล อีกทั้งยังสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ ไกล ในขอบเขตที่กำหนดหลังจาก skill ทำงานจะได้รับสถานะไร้เทียมทานในระยะเวลาที่กำหนดโอ้ยมีไร้เทียมทานด้วยนี่ถือว่าดีนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเปิดง่ายเปิดอะไรยังไงไหมนะ แต่ถ้าผมได้แล้วใครอยากได้ ID นี้ก็ขอเข้ามาได้เลยฮะ แต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพราะผมมีแค่660 เม็ดไง อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยใน step ที่1ฮะ
よっしゃ、行くぞ。
ธงแดงสมบัติเยอะ ก็ที่จำได้เหมือนธงทองมันจะได้นะธงแดงก็มีโอกาสได้แต่ว่าจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ โอเคไม่ได้ step ที่2จัดไป เอาไว้ทีหลังไว้ทีหลัง กล่องสมบัติสีน้ำเงินแล้วธงละสีอะไรสีแดงกดข้ามไปเลยครับไม่มีอะไรแน่นอน step ที่3ฮะ โอ้ยปิดอะไรกันนักหนาเนี่ย สมบัติเต็ม ธงสีแดงอีกแล้ว ไหนใครว่ามันได้ ง่ายๆนะ เห็นลงกันในกลุ่มในเฟซเต็มไปหมด ว่ามันได้ง่ายได้ง่ายอะ ไม่เห็นจะง่ายเลยครับ step ที่4หรือว่าผมไม่มีดวงกับเกมนี้จริงๆเพราะผมไม่แทบจะไม่เคยเปิดอะไรได้เลยนะ ก็ยังจะธงแดงอยู่อย่างนั้นครับ โอกาสได้ค่อนข้างน้อยมากเลย โอ้โห ตัวธรรมดาหลายตัวนี่ขึ้นโอ้โหขึ้น5ดาวเยอะมากเลยนะเนี่ย ไว้ที่หลัง step ที่6ธงสีดำ ไม่ได้แน่นอนอันนี้ step ที่7ตอนแรกผมคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นซันจินะแต่มันเผอิญเป็นยามาโตะ step ที่8มา ธงทองมาฮะ แต่ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นตัวไหน ครั้งแรกไม่ใช่ ครั้งที่สองไม่ใช่ ครั้งที่สามไม่ใช่ สี่ไม่ใช่ ห้าไม่มี หกไม่มี เจ็ดไม่มี แปดไม่มี เก้าไม่มี เฮ้ย จะมีไหมเนี่ย อ้าว ไม่มีเหรอ นี่
足も出せねえぞ。
หรือผมนับหลงไปตัว
私にあなたたちの知らない闇がある。
โรบิน โรบินจาก ADS Lobby เลยฮะ สเต็ปที่10 ออกว่ายากแล้วนะ ดันไม่ได้อีก โอ้โห ซันจิธรรมดาขึ้น5ดาว ธงดำ ตัวธรรมดาขึ้น5ดาวกันเกือบหมดเลยฮะ อ๋อ เมื่อกี้ผมนับถูกแล้ว แต่ว่ามันหมุนได้11ครั้งทุกคน ก็เข้าใจมั่วไปซะ โอ้โห เอ้า มาเว้ย ทรงแดงรอบนี้ นามิ ภาคไหนล่ะ ภาคเกาะโฮเค้กฮะ ตัวนี้โอเคนะ ดูดีเลย ดูดีเลยฮะ <coughs> นี่จะเป็นการเปิดกาชารอบสุดท้ายฮะ สีทองมาเว้ย กำลังจะกดข้ามพอดีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาอันสุดท้ายแน่เลย 10 11 เอา แล้วธงทองจะมาเพื่อ เราก็กดไปเถอะ ไม่ได้ฮะ ค่อนข้างที่จะเหนียวมากๆ แต่เรามีอันนี้ละ เดี๋ยวเราไปเปิดกัน ถึง10ครั้งหรือเปล่าเนี่ย ถึง10อันหรือเปล่าเนี่ย ของที่เรามี15ฮะ
よっしゃ、行くぞ。
ตรงทอง โอเค เดี๋ยวลุ้นกัน นะ อันแรกมาเลย ซาคาสุกิ เออวะ มันมีตัวเดียวนี่หว่า <coughs> ก็ไม่ได้ฮะ ก็ถือว่าไม่มีดวงสำหรับตู้นี้ ไม่เคยมีดวงสำหรับตู้ไหนเลยนะ กาชาฟรีก็ยังไม่ได้ฮะ หมดแล้วอ่ะ ไม่มีเพชรจะเปิดแล้วว่า อ๋อมีอยู่ไอ้นี่นี่หว่า เอาเปิดให้หมดเลย มีอยู่18เพชร ปึ๊บ เปิดตั้ง600-700ไม่ได้ เปิด18เพชรจะได้จริงเหรอ ปึ๊บ อันนี้มันก็ไม่แน่นะ เราต้องลองดู ไม่มีครับ ไม่ออกเลย โอ้แต่ถ้าใครเปิดได้นี่ก็ถือว่าดีนะ เพราะมันไม่ใช่ตัวธรรมดาด้วยล่ะ ยามาโตะนะ ฮะ ของผมก็จะมีประมาณนี้ ลูฟี่ ซันจิ ลอ หนวดขาว กวีน นะฮะ เลลี่ ซิลเวอร์เรลี่ฮะ ตัวที่แบบพอจะดูดีแล้วก็ น่าจะจัดใน tier S นะ อันเนี้ย กราฟตอนหนุ่ม แจ็คก็ skill การเล่นค่อนข้างดีนะ ตีไกล ตัวนี้ตีบอสครับ อิโซ ที่เหลือมันก็แบบแค่พอดูได้นะ ไม่ถึงกับ มีอะไรเก่งแล้วอ่ะ ไลโซนี่ไง ตัวที่อยู่กับมิสเตอร์ทรี ที่แบบว่าพอดูดีนะ นามิ บาร์กี้ ถ้าอยากได้ก็ขอเข้ามาฮะ เดี๋ยวผมให้ฮะสำหรับ ID นี้ โอเค งั้นก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าการเปิดกาชาของ One Piece น่าจะ อะไรอีก ก็จะมีประมาณนี้แหละ โอเคงั้นต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเกมแนวบีดเบฟโซหรือว่า เกมอื่นๆ เดี๋ยวต้องมาดูกันก่อน โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ